ครับ
ปัดไม่กินก่อนเนาะ
ปัดอุตส่าห์แต่งตัวดูดีให้เกียรติขนาดเนี้ย แต่นี่อะไรพาปัดมาร้านข้างถนนข้างทางแบบเนี้ยทุเรศ ก็งานอะ
แล้ว ไอ้ร้านข้างถนนข้างทางแบบนี้มันไม่ดีตรงไหน อร่อยไหม
อร่อยมาก ดีมในฐานะที่เราคบกันมา2 อาทิตย์แล้วอะดีมจะบอกปัดได้ยังว่าดีมทำอาชีพอะไรหรอ
ปัดจะอยากรู้ไปทำไมเหรอ
ดีมดีมอย่าลืมสิเราเจอกันในแอปหาคู่นะปัดก็ต้องศึกษาชีวิตดีมเยอะๆสิเพื่อที่เราจะได้คบกันไปต่อไง
อืม
ปัดบอกของปัดไปแล้วนะว่าเพิ่งเรียนจบยังไม่ได้ทำงานเลยเลย แต่ว่าดีมอะเอาเปรียบปัดไม่ยอมบอกว่าทำงานอะไร แล้วแบบเนี้ยจะคบกันต่อได้ไง
อ่าก็ได้ครับ งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย ผมจะพาคุณไปทานอาหารที่ร้านหนึ่ง แล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่าผมทำงานอะไร
อือหือความลับเยอะนะเดี๋ยวฉันจะรอดู
โอ้โห วันนี้คุณแต่งตัวสวยนะเนี่ย
ก็นิดหน่อยน่ะวันเนี้ยดีมอุตส่าห์จะบอกความลับปัดเลยนะ ปัดก็ต้องให้เกียรติดีมหน่อยสิ
แต่ว่า ร้านที่ดิมจะพาปัดไปอ่ะมันไม่ได้หรูหราขนาดนั้นนะ
มันอาจจะไม่หรูสำหรับดีมแต่มันอาจจะหรูสำหรับปัดก็ได้นะ ป่ะงั้นเรารีบไปดีกว่าเสียเวลา ปัดตื่นเต้นจะแย่อยู่แล้ว
สวัสดีครับพ่อค้า
อ๋อสวัสดีครับคุณลูกค้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญก่อนเลยครับ
นั่งก่อน ไม่ต้องสั่งนะปัด เดี๋ยวผมสั่งให้
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ
ขนมจีนร้านนี้เนี่ยดิมกินมาตั้งแต่เด็กเลยนะ ลองกินดูแล้วปัดจะติดใจ พ่อค้า พิเศษ2เลยนะ
ได้ครับ รอสักครู่นะครับ ได้ละคนไปเลยคนเลย
หอมเนื้อปัดเนาะ
หอมมากเลยพี่ ถ้าอร่อย
มันน่า ได้ละ นี่ครับผม
ค่ะ
ครับ
ทานให้อร่อยนะคะ เต็มที่เลยนะคะ
เต็มที่นะครับ
ครับผมครับ ดูสิ น่ากินมาก ลองชิมดู กินสิปัด อร่อย
เออ เออ ปัดขอไปคุยธุระกับแม่ก่อนนะ
ได้งั้น นี่ไม่เกรงใจแล้วนะ อืม อร่อยเหมือนเดิมเลยนะพ่อค้าแม่ค้า เอ้าปัด กินสิ เดี๋ยวมันเย็นหมดนะ ดูดิ นี่ดิมกินไป3 จานแล้วเนี่ย การันตีได้เลยว่าอร่อยจริงๆ
ดีม ปัดมีธุระด่วนนะเรากลับกันเถอะ
เอ้า แล้วปัดไม่กินก่อนเหรอ
ไม่อะปัดไม่หิวดีมรีบไปส่งปัดเถอะ จะได้แยกกันสักที
เดี๋ยวก่อนนะนิมว่า ปัดลองกินดูก่อนไหม แล้ว ดีมจะได้บอกบัตรไง ว่าดีมทำอาชีพอะไร
ถ้ามันเป็นความลับมากอะปัดก็ไม่อยากรู้แหละ นี่อะไรกัน ปัดอุตส่าห์แต่งตัวดูดีให้เกียรติขนาดเนี้ย แต่นี่อะไร พาปัดมาร้านข้างถนนข้างทางแบบเนี้ยทุเรศ
แล้ว ไอ้ร้านข้างถนนข้างทางแบบนี้มันไม่ดีตรงไหน ของอร่อยเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องไปอยู่บนภัตตาคารหรูๆแพงๆหรอก อยู่ข้างทางเนี่ยมันก็อาจจะอร่อยได้
ไม่มีทาง
คุณยังไม่ได้ชิมมันเลย แล้วคุณจะรู้ได้ไงว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อย
ก็งานอะ
ไม่จริง ผมดูแววตาคุณออก ไหนๆดูแล้วเนี่ย คุณก็คงจะไม่คบผมต่อ ผมจะบอกอาชีพผมให้ก็ได้นะ ขนมจีนแกงเขียวหวานที่คุณกินเมื่อกี้เนี่ย มันเป็นสูตรของคุณย่าผมเอง ท่านรวบรวมวัตถุดิบจากที่ต่างๆ ลองผิดลองถูกคิดค้นสูตรขึ้นมา นี่ก็10 กว่าปีแล้วนะ กว่าจะตัดสินใจขายได้
ใช่ใช่ครับ คุณดีมเนี่ยเขาเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ขนมจีนแกงเขียวหวานไก่ ที่มีสาขาเกือบ100สาขาทั่วประเทศเลยนะครับ
มาไหว้พระแล้วยังไม่หายกลุ้มใจอีกเหรอต้น
จะไม่ให้กุ้มได้ยังไงอะ เราเหลือเงินลงทุนก้อนนี้ก้อนสุดท้ายแล้วนะ ถ้าหมดก้อนนี้ไป ต้นยังมืดแปดด้านเลยอะไม่รู้จะเอาไงต่อกับชีวิตดี
สวัสดีครับ คือผมชื่อดีมนะครับ คือผมเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ พวกคุณสองคน สนใจมาร่วมธุรกิจกับผมไหมครับ?
งั้นทีนี้คุณก็รู้แล้วนะครับ ว่าผมทำอาชีพอะไร และที่ผมหาคู่ผ่านแอปเนี่ย ผมก็แค่อยากจะใช้ทางลัด หาใครสักคนมาช่วยพัฒนาบริษัทของผมต่อไปแค่นั้นแหละครับ
คุณคะ คุณดีมเขาเป็นคนดีจริงๆนะคะ เห็นพวกเราสองคนเดือดร้อน เขาก็ยื่นมือเข้ามาช่วย ไม่เก็บค่าแฟรนไชส์ของเราสองคน จนกว่าเราจะขายได้กำไรเลยนะคะ
วาสนาผู้ใดเนาะที่ได้คุณดีมของผมไป
ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ
มันอร่อยมากเลยอะดีม ฉันน่าเชื่อคุณแต่แรกอะ
ไม่ต้องห่วงหรอกครับ ผมไม่กล้าคบต่อแล้วแหละ
ดีม ดีมมันอร่อยจริงๆนะ ดีม ดีมเชื่อฉันสิมันอร่อย